Hello everyone, how are you today? Welcome back to my English class with teacher มดค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกคนสบายดีกันไหมคะอยู่ทางบ้าน เราก็กลับมาพบการเรียนออนไลน์กับคุณครูมดอีกแล้วนะคะ ในวิชาภาษาอังกฤษนั่นเอง และในวันนี้เราก็จะเรียนในหัวข้อ Happy Valentine's Day นะคะ Happy Valentine's Day นะคะ คือวันนี้วันอะไรลูก วันวาเลนไทน์นั่นเอง แล้ววันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้าง Let's go ค่ะ อ่ะ มาดูค่ะ Welcome back นะคะทุกคน วันนี้เป็นวันแห่งความรักนะคะ นอกจากเป็นวันแห่งความรักแล้วเนี่ย อ่าเราก็จะมี แฮชแท็กวันวาเลนไทน์ต่างๆ เนาะ Valentine's Day อะไรอย่างเงี้ย แต่วันนี้ครูจะมาสอนเรานะคะ เกี่ยวกับคำศัพท์ภาษาอังกฤษต่างๆ ว่าเราอะอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้ ในภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรนะคะ แล้วก็จะมีการอ่าหลายๆ คนที่ชอบมา inbox ถามครูส่วนตัวหลังจากอ่าคลาสเรียนนะคะ ก็จะแบบครูคะเวลาเราอยากเรียกชื่อแฟนอย่างเงี้ยภาษาอังกฤษเราสามารถเรียกอะไรได้บ้าง วันนี้นะคะ ครูก็จะมาบอกค่ะ เรามาดูกันเลย อ่ะเริ่มต้นหัวข้อแรกของวันนี้นะคะ Happy Valentine's Day ก็คือการบอกอ่าสถานะความสัมพันธ์ของเราว่ามันมีชื่อเรียกอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะคะ คนมีแฟนแล้วเขาก็จะเรียกว่า in a relationship นะคะ in a relationship นั่นเองก็คืออยู่ในความสัมพันธ์ที่มีแฟนแล้วค่ะอีกอย่างหนึ่งคือ taken taken นะคะ taken ก็คืออ่านำมาเอามาก็คือแบบฉันมีแฟนแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต่อมานะคะ อันข้างล่างสีฟ้าเห็นไหมเป็นรูปพี่หมีสำหรับคนโสดสนิทนะคะ ไม่ว่าจะเทศกาลไหนก็ยังอยู่โสดอยู่ แต่ไม่ใช่ว่าโสดเราจะไม่มีค่านะคะ คนโสดไม่ได้แปลว่าไม่มีคนเอาค่ะ แต่เราสวยๆหล่อๆให้คนอื่นเสียดายเล่นนั่นเองนะคะ ในภาษาอังกฤษเรียกว่า single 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 นะคะ Next word ค่ะ ฉันมีแฟนแล้วอ่ะสมมติว่ามีคนถามว่า do you have boyfriend do you have girlfriend อย่างเงี้ยนะคะ แบบเจาะจง อ่ะ ถ้าเราอยากตอบว่าเราเป็นผู้ชายเงี้ย เราก็จะบอกว่า I have a girlfriend ถ้าเราเป็นผู้หญิง เราก็จะตอบว่า I have a boyfriend หรือถ้าคุณครูครับ ถ้าผมไม่อยากตอบแบบเป็นอะไรแบบเจาะจงเพศเนี้ย ผมสามารถตอบอยู่ได้ไหม ได้ค่ะ เราสามารถตอบได้หลายหลากหลายอย่างเลย อย่างเช่นประโยคนี้นะคะ มีแฟนแล้วแบบไม่เจาะจง เห็นไหมคะ สีส้มนมนมข้างล่างนะคะ ใน box สีส้มนะคะ ก็จะเป็น I have a sweetheart already I have sweetheart already นะคะ I have sweetheart already อืม ก็คืออ่าฉันมีหวานใจแล้ว หรือว่าผมมีหวานใจแล้วครับ อื ต่อมานะคะก็จะเป็น การเรียกชื่อของความสัมพันธ์ต่างๆ วันนี้ครูยกมาแบบ more than ten sentence นะคะ เพื่อให้นักเรียนวันนี้ในหัวข้อ topic เรื่อง Valentine's Day นั่นเอง เรามาดูค่ะ partner partner นะคะ partner ก็คือคู่ชีวิตอย่างคุณพ่อคุณแม่เรา หรือว่าคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายที่เขาอยู่กันตั้งแต่ไม้เท้าหยอดทองกระบองหยอดเพชรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยู่เหมือนผ่านร้อนผ่านหนาวด้วยกันมานะคะ เป็นคู่ชีวิตนั่นเองนะต่อไปนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่แบบอาจจะแบบเป็นวัยรุ่นเราเนาะ บางคนเป็นความสัมพันธ์ไม่ค่อยชัดเจนคลุมเครือนิดนึง แต่ก็อาจจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้ก็คือ seeing each other seeing each other ก็คือในความสัมพันธ์ที่กำลังดูดูกันอยู่ครับครูกำลังคุยคุยกันอยู่ค่ะครู ต่อมาค่ะ complicated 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 นะคะ ก็คือเป็นความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนดูอีโมจิแต่ละอันสิ เป็นความสัมพันธ์แบบซับซ้อนบอกไม่ถูก ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะคะ complicated นะคะ ต่อมา fling fling เป็นได้แค่กิ๊กค่ะ คือไปหลงรักคนมีแฟนนั่นเองนะคะ เราก็เลยต้องตกอยู่ในภวังค์ที่เป็นกิ๊ก อาจจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัว แต่จะบอกนะว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะ ต่อมา next next word นะคะ casual casual ก็คือเรื่อยๆ ไม่ผูกมัดนั่นเองอ่ะจนไม่รู้จำไม่ได้คุยกับใครบ้าง ลืมไปหมดแล้วครับอ่ะไปอย่างรวดเร็วนะคะอ่าครูครับครูคะ ถ้าสมมติว่าในแฟนเก่าเนี่ย กรณีภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไร เรามาดูกันค่ะ my ex หรือว่า ex นะคะ ex คำนี้คือแปลว่าเก่านั่นเองนะคะอ่าอย่างเช่นตัวอย่างที่ครูยกมา ก็อ่าเรากำลังเม้ามอยกับเพื่อนผู้ชายด้วยกัน อ่ะเอาแก๊งผู้ชายด้วยกัน เฮ้ยมึงมึงกูกำลังจะจีบคนนั้นน่ะ อืม เฮ้ยแต่ว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะเคยเป็นแฟนเก่ากูมานะ อืม อย่างเช่น ex boyfriend อ่ะ ex girlfriend อืม she is ex my girlfriend เห็นไหมคะหล่อนน่ะเป็นแฟนเก่าของฉันนะเว้ยเพื่อน อ่ะ ถ้าสมมติในกรณีสาวๆ เราอยากจะเม้ามอย เฮ้ยเฮ้ยผู้ชายคนนั้นใช่แฟนเก่าแกปะวะ เราก็จะตอบว่า of course he is my ex boyfriend แน่นอนอยู่ละ ผู้ชายคนนั้นน่ะเหรอ แฟนเก่าฉันเองแหละ อืม อืม เห็นไหม ต่อมานะคะนอกเหนือจากนั้นยังใช้สามารถยังใช้ยังสามารถใช้ในกรณีที่เป็น ex wife นะคะ ที่แปลว่าอดีตภรรยา หรือว่า ex husband นะคะ ก็คืออดีตสามีนั่นเอง หรือว่าเป็นพวกคำกิ๊กเก่าอะไรอย่างนี้ค่ะ <coughs> ต่อมา next นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบเป็นที่ฮือฮาใน TikTok เลย ไม่รู้เด็กๆมี TikTok กันไหมแต่ครูว่ามีเนาะ อ่า เป็น relationship ที่แบบว่าแบบ open mind มาก เออ open the world มาก ก็คือ open relationship นะคะ เป็นคู่ของเราและเราเนี่ยสามารถมีความสัมพันธ์กับคนอื่นได้ อย่างเช่นใน TikTok เนาะที่ว่าปี มีผู้ชายหนึ่งคนแต่มีแฟนห้าคน หรือว่ามีแฟนสี่คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าต้องยินยอมพร้อมกันตกลงกันทั้งสองฝ่าย คือเราจะเอาแบบฝ่ายใดฝ่ายเดียวให้เราเป็นใหญ่ไม่ได้นะคะ ต้องเป็นความยินยอม เห็นต้องพร้อมกันนะคะ หรือว่าผู้หญิงมีแฟนสองคนสามคนอะไรอย่างเงี้ย เออใน TikTok ที่กำลังแบบ เป็นข่าวอยู่นะคะ ในความสัมพันธ์นี้ก็เรียกว่า open relationship ค่ะ Next นะคะ one night stand เราจะได้ยินคำนี้บ่อยๆ one night stand one night stand ก็คือคู่นอนแค่ชั่วค่ำคืนตื่นมาก็ไม่รู้เป็นใครนะคะ อ่ะ ในความสัมพันธ์นี้เด็กๆในห้องเคยถามครูเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ เฮ้ย เป็นที่ฮิตมากนะคะ friend zone นั่นเอง friend zone ก็คือเป็นได้แค่เพื่อนแต่ไม่ใช่คนรักค่ะทำใจซะเถอะอ่ะเพื่อนรักและเราก็แอบรักเพื่อนนะคะ แต่ก็เป็นได้แค่เพื่อนสนิทที่ไม่มีสิทธิ์รักอ่ะฟังแล้วเศร้าใจจัง ต่อไปเราไปฟังคำนี้เผื่อจะแบบดีขึ้น นอกจากอ่ะเมื่อกี้เราไปรักเพื่อน ปีนี้เราไปหลงรักน้องอ่ะ we can be only sibling we can be only sibling นะคะ ก็คือตรงตัวเลย พวกเราสามารถเป็นได้แค่แบบพี่น้องกัน sibling นะคะ แปลว่าพี่น้องทำดีแทบตาย สุดท้ายไม่ได้แค่พี่น้องค่ะ รักเขาชอบเขาแต่เขาคิดกับเราแค่พี่น้อง เออ ไม่ได้อยากเป็นพี่น้องเว้ย เข้าใจปะแก อ่า ในต่อมานะคะ เป็นคำเรียกกัน คำเรียกแฟน อย่างเงี้ย อย่างครูก็จะแบบเรียก sugar daddy อะไรอย่างเงี้ย น่ารักเนาะ ที่มีคน inbox ถามเข้ามานะคะ ถ้าเรียนใน อี พี นี้ทุกคนก็จะมีคำเรียกแฟนเยอะแยะมากมาย ดูเก๋ ดูเท่ และดู cool มากเลยค่ะ คำแรกนะคะที่เราได้ยินบ่อยๆ darling ค่ะ ที่รัก my love สุดที่รัก แล้วก็ babe หรือว่า baby นะคะ babe baby อะไรอย่างเงี้ยค่ะ สุดที่รักเหมือนกันค่ะ my dear my dear ก็บอกอยู่แล้ว โอ้โห สุดที่รักยา แม่ยอดยาหยีแม่ยอดดวงใจของฉันนะคะ honey honey ที่แปลว่าน้ำผึ้งแต่เขาเอามาเปรียบเปรยนะคะ ก็แปลว่าที่รักหวานใจหวานย่างกับน้ำผึ้งอืม beloved นะคะ beloved ที่รักก็คือเป็นคำคลาสสิกตลอดกาลเลย beloved you are my beloved นะเห็นไหม sweetheart sweetheart ก็คือหวานใจนั่นเอง sweet ก็แปลว่าหวาน heart ก็แปลว่าใจ หวานใจตรงๆเลยค่ะ หรืออีกอย่างหนึ่งเขาจะเรียกสั้นๆว่า sweetie นะคะ sweetie Next ค่ะ my boy, this is my boy, she is my girl เนี่ยคนเนี้ยผู้ชายของฉันนะ คนเนี้ยผู้หญิงของข้านะ เองอย่ามาแตะอะไรอย่างนี้ ต่อมาค่ะ boo นะคะ หรือว่า my boo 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 baby อะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เขาชอบเรียกกันที่เราเคยได้ยินบ่อยๆนะคะอ่าที่รักแฟนนะคะ หรือว่าบางครั้งก็เรียก my boo baby boo boo นี่แหละค่ะและคำสุดท้ายนะคะ my little my little girl, my little boy นะคะ ที่รักเหมือนกันหรือที่แบบเรียกอีกอย่างหนึ่งให้ดูตะมุตะมิกลายแบบโดนเรียกปุ๊บแล้วกลายเป็นแบบผู้หญิงตัวน้อยขึ้นมาทันทีก็คือแบบเจ้าตัวเล็กนั่นเอง สุดท้ายนี้นะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ happy กับวันวาเลนไทน์นี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมฝึกพูดนะคะ ฝึกจดจำคำศัพท์แล้วเปิดเรียนมาเจอกันมาทวนคำศัพท์อีกทีค่ะ ในวันนี้นะคะ หมดเวลาของครูแล้ว See you next class.